สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตกันนะครับ ซึ่งโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ การสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเราจะใช้อุปกรณ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง วงเวียนนะครับ สอง ไม้บรรทัดนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับจะเห็นว่าเขาจะกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี มานะครับ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งให้มีความยาวเท่ากับ เอ บี นะครับ โดยวิธีการสร้าง อย่างแรกนะครับ เราวาดส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวพอประมาณนะครับ พอประมาณในที่นี้หมายถึงว่าให้มีความยาวยาวกว่า ความยาวที่เขากำหนดมานะครับ หลังจากที่เราได้ส่วนของเส้นตรงมาแล้วนะครับ ก็กำหนดชื่อให้ชื่อว่าส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะครับ ต่อมาเราจะนำวงเวียน โดยที่จุดแหลมอยู่ที่จุด A และกลางวงเวียนให้มีความกว้างนะครับ เท่ากับ เอ บี เมื่อกลางวงเวียนกว้างเท่ากับ เอ บี แล้วนะครับ นำวงเวียนนะครับ โดยที่ปลายแหลมอยู่ที่จุด C จากนั้นวาดส่วนโค้ง ซึ่งเราจะเห็นจุดตัดนะครับ ซึ่งให้จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด E เราจะได้ส่วนของเส้นตรงใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าส่วนของเส้นตรง ซี อี ซึ่งส่วนของเส้นตรง ซี อี เนี่ยมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ โดยวิธีการเช็คนะครับ เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ยาว เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ และจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง ซี อี ยาวเท่ากับ เก้าจุดห้า เซนติเมตรเช่นกันนะครับ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นข้อนี้ครับ